ผู้ชายจีบผู้หญิงเพราะว่าอย่างแรกความสวยเกิด passion เกิดความพิศวาสเข้าไปพูดคุยคบหาสร้างบรรยากาศอะไรแบบนี้ แต่อะไรทำให้หมดความสนใจป่ะ พออยู่ๆกันไปส่วนมากเลยนะ ที่ passion จะหมดอะนะ เพราะว่าความเยอะหรือว่าใช้ความรักมา control อีกฝั่งหนึ่ง พอรักปุ๊บแล้วคราวนี้เอาละคราวนี้เริ่มเยอะขึ้นมันเยอะสิ่งก็ใช้ความรักมาเป็นตัว control control อะไรบ้าง ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามกลับบ้านห้ามไปกับเพื่อนโทรรายงานตัววันหนึ่งต้องไลน์มาอย่างน้อย 4 รอบ เราโทรไปหาเขาแล้ว 3 รอบ แต่วันนี้ผู้ชายยังไม่โทรมาโทรไปโวยวายเขาวันนี้เธอยังไม่โทรหาฉันเลย ผู้ชายมันไม่ได้นับขนาดนั้นมันนับว่าคุยกันแล้วนะฮะมันไม่ใช่นับว่าใครโทรมาใครโทรไปไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าเยอะสิ่ง พอเยอะสิ่งปุ๊บ passion จะหมดทันที จากที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยน่ารักถวิลหากุ๊กกิ๊กกุ๊บกิ๊บอะไรแบบนี้นะครับพอมันเจอความเยอะมันหายมันละลายหายฟ้าไปหมดเลยเหลือแต่ความน่าเบื่อความน่ารำคาญ ความสวยก็จะมองไม่เห็นละกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นนางยักษ์อะไรสักคนหนึ่งที่มันคอยตำไล่สิงพอ passion หมดก็จบแล้วก็จะเผ่นสิ่งเหล่านี้ดังนั้นอย่าไปทำแต่มันมีวิธีอีกต้องเยอะต้องแยะโทรหาได้อะไรได้นะครับชวนไปได้จะบอกอะไรเขาก็ได้ แต่มันอยู่ที่วิธีพูดด้วย ลองเรียนนี่ดีกว่า first class ดูหนึ่งรอบ แล้วคุณจะไม่พลาดกับเรื่องอะไรแบบนี้ และรู้วิธี inspire ผู้ชายให้เขามาทำตามสิ่งที่คุณต้องการทักเข้ามาครับ